สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มินน้อย ดูลืมทอดไข่ไว้ให้
แล้วยาชีทอดไข่เหรอ
ทอดไข่ให้ก่อน จะทันไหมเนาะ จะทันบ่
3 นาที
ไม่ทันบ่ กินข้าวกับอะไรลูก กินอะไรคะ มันจะขึ้นไปเอาปลาลงมาป่น คนนี้น้อยนี่อาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่คือเหิง น้องอาบน้ำบ่ลูก ถึงแท้ ดูสร้างตั้มได้ของต่างประเทศแล้วลืมว่าโอ๊ย ลืมมัน ทอดไข่ไปเถอะ เห็นเขาอันเปิดกล่องอะนะก็เลยดู
อีก11แล้วทันอยู่เปล่าวะ
จังแหละเอามองเกินนะคะมัน
ไอ้เยี่ย ครั้งนี้รบกวนเจ้าแล้ว
มองเกิน
ไข่ดาวแล้วลูก
ไม่รู้จะขอบคุณยังไง ไม่ต้องขอบคุณข้าขอบคุณนางอย่างไรพวกเจ้าก็เป็นสหาย ไปเถอะ
มองเกินบ่ลูก
แม่ ไข่ดาว ไข่ดาว
ไข่ดาวไข่ดาวแล้วมันจะทันบ่ลูกเอ้ยอ้าวไข่ดาวกระเตะบาน ไข่ดาวกระแตก ว่าเป็นไข่ดาว
แล้วมันกระเด็นมาหาหนู
ไม่ได้ยินเสียงติ๊กติ๊กวะ มันมาหรอบ่
แม่มีเรื่องไหม
พี่ปูอยุ่ข้างหน้าบ่
ไปกินข้างหน้าปะ กินข้างหน้าปะ กินรอรถปะ
จะเสิร์ฟซอสเลยมัน
จักเพลือซอสบ่
จะเสิร์ฟเลยมัน
เดี๋ยวกันชิมเบิ่งก่อน ไม่ เข้มอยู่
ไม่อย่างอะ
ซอสภูเขาทอง
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
โอ้
กินได้ ซีอิ๊วขาวก็กินได้ แต่ว่าซอสภูเขาทอง
ภูเขาทองเป็นสีเขียวเลย
แต่มันก็เค็มอยู่นะ
ตัวละกินซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวไว้ปรุงอาหาร
อ้ามันละกินได้เลย ฮะซีอิ๊วขาวนะ
อืม
อาป้าไทยบ้านอามาพัดเด้พัดพักใส่ซีอิ๊วขาวเต้าหู้แล้ว แซ่บบ่ลูก อร่อยไหม มันว่าอร่อยอยู่นี่เอาอ้ำข้าวก็เอาคำนึงคำนึง ไป ยังบ่
ยัง
อ่ะอ้ำเอออ้ำโอ้ยเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  ทานทานทาน กินแบบทหารเลย กินแบบทหาร
นะ
เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งกินนมนะเอาไปเข้ากระเป๋าไว้เอาเข้ากระเป๋าไว้ให้มันนะ กินข้าวก่อนอ่ะลูกเอาคำนึง คำนึงคำนึงคำนึง คำนึงเร็วเร็วเร็วคำนึงเออ อ่ะจำเลยจำเลย ซีอิ๊วขาวไปยกจมไป ไปนั่งกินกับแม่แล้ว เดี๋ยวป้าปูเอิญเลยนะ
แม่
เออ
ไม่ไหน
มานี่มานี่มานั่งกินตรงนี้มา นั่งเลย เคี้ยวไปด้วย วางไว้ด้านหน้าลูกอ่ะ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะปะ ห่อแล้วบ่
มิน รถมาแล้วนะลูก
ยังกินไม่อิ่ม
ต้องไปเดินกินตามทางปะ
อยู่ข้างๆค่ะ ไปกวาดศาลาของ
ฮะ
เมื่อไปกวาดศาลาของไปลูกปะ มามินไปมามาแม่ถือเหอะมา
ไม่เอา
มันละมีความบ่
ถือดีๆนะลูก ระวังมันจะเสื้อ
มามา มามันจะถูกเสื้อมามาแม่ถือเหอะจานนี่ มินถือเอาอันนั้นน่ะเออไปอันนี้ ไป เดิน
ได้นมเหรอ
ฮะ
นม
ในกระเป๋า
นมในกระเป๋าลูกแหละไปกระเป๋า
ไม่เอาไม่อยากเอา
เอาไปทำอะไรรถมาแล้วเนี่ย
รถมาแล้วไปไปไป
เขาไม่ให้ครูไม่ให้กิน
อยู่ในรถ
ของกินในรถ
เดี๋ยวยายอ้อยมาเอา
คุณครูดุนะ
เออ เอาคุณครูดูเดี๋ยวยายอ้อยมาเอา อ่ะ กินอีกไหม อ่ะจับเอาจับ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 เอาแล้วก็เดินให้แม่เดินก่อน ไป เร็ววิ่ง ไปเร็ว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 เพื่อนท่าน้องแก้มป่องรอแล้ว น้องแก้มป่องรอมินน้อยแล้ว
เออ ตอนหนูไปโรงเรียนแล้วหนูก็ให้กินทอดไข่ดาว
หนูก็กิน ที่โรงเรียนก็กินไข่ดาวเหรอลูก
ใช่
โอ้ที่โรงเรียนเขาก็กินไข่ดาว มาบ้านก็กินไข่ดาว ไป
ไม่ได้จะคิดอีกอ่ะ
อ่ะไป เร็ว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 จะไม่ทันแล้วมานี่มานี่ทางนี้ทางนี้ทางแม่นะแม่ไปแล้วนะ ไปไปเร็วเร็ววิ่ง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 ลูก ไปวิ่ง วิ่ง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 
เยอะ
วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งไป bye bye เอา bye bye ปุ๊ bye bye
มาที่บ้าน
อ่ะ bye bye เร็ว bye bye ทุกคน ไม่ถึงไปไปเดี๋ยวตกเลยเดี๋ยวตกลงดูดูดูนะ
ไม่อยากกินอีกอ่ะ
อยากกินอีกอ่ะ อ่ะ อ่ะไปบันนี้ ไปไปเพื่อนรออยู่ลูกไปลอดอุโมงค์ว่าอุโมงค์ ลอดอุโมงค์นะอุโมงค์เร็ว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 วิ่ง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  อ่ะผ้านี่ อ่ะวิ่งใครจะวิ่งใครจะวิ่งเร็ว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 อ่ะเร็ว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 อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ผ้าห่ม
ผ้าห่มผ้าห่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผ้าห่ม อ่ะ ไปเลยวิ่งเลยวิ่งกับแม่กับแม่
อุ้มอ่ะอุ้ม
อ่ะกับแม่นั่นน่ะเร็ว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 
มาเร็วๆรถเขารอ
เร็ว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 มาวิ่ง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  ไป
ไหนวะข้างหลัง
ไปเดี๋ยวพา FC ไปดูต้นไม้สวยๆกันนะคะ ส่งมินน้อยไปโรงเรียนแล้ว อันนี้ก็จะเป็นของคุณครูบัวลอนนะคะ ที่เพิ่นทำสวยงามมากนะคะท่านผู้ชม ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าที่กกอกด้วยนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ